บอกไว้เลยเด้เด้เด้ไว้มึงกะเขาก็มันก็ไว้ออกจาก
สวัสดีครับอยู่กับผมหาญชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมพ่อพันธุ์วัวนะครับบามันลูกผสมครับ
เอ๊ะราคาลวก ลวก ทางต้นที่เบิ้ล
อายุ4 ขวบกว่าครับ
แต่เจียง
ท็อปนี่โลนธรรมชาติหรืออันนู้น
รู้
นี่โลธรรมชาติ
ฮะ
นี่โลธรรมชาติ
ธรรมชาติไปเลยก็กูมานูนอันนี้ครบหน้ากูอยู่หมู่
ดูเต้รูธรรมชาติ
ไอ้นี่ไม่ได้ทำเขามานะครับโลนธรรมชาติครับ ตัวใหญ่มากครับ
หาร หารแอบทำอะไรน่ะ
สูงประมาณเท่าไหร่ท็อปเนี่ย
เต้
บอกรายละเอียดหน่อยดิท่านผู้ชมเขาอยากรู้หน่อย
น้องได้บอกรายละเอียดให้ มันจะของวัวเลย
กันเรา
ฟังจากผู้รู้จริง
อันนี้ก็พ่อพันธุ์ของ วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ
ไอ้ตัวนี้ขุดเขามา ดูรอ ขุดเขาไม่จะลง
ไปเบอร์เวทก็เกียร์ยิงนี่นะ ก้อนเกมใหญ่ปูเจมสโลดเลยนะ
เขาขุดเขามา ไอ้
ใช่เอ้ย
วัว
แต่อีนครฟาร์มเหรอ
ตัวนี้มันเป็นวัวบามันเนี่ยมันหูมันสั้น
ร้านปูเจียมฟาร์ม
เป็น เลือด
โอ้เองเปลี่ยนชื่อทุกอาทิตย์เลยใครจะไปบอกถูกวะ
ดี เป็นบามันลูกผสม
เหมาะไหมตัวนี้
เหมาะ
เหมาะมาก
ที่เอาไปสร้างเนื้อหนัง แล้วก็ทำหนาทำลึก
ที่ต้องจดจำ แค่ร้านปูเจียมฟาร์ม
ทำหนาทำลึกเอาไปพัฒนาทำหนาทำลึก
มา
ที่ขึ้นลงบ้านดะมันเต้นห้องเนาะ
ก็เอาไปใส่
โครงสร้างใหญ่นะครับ
บ้านเต้ป่าอย่าง
ลำตัวยาวมากครับ
ใส่ลูกขุนทองหรือว่าเลี้ยงหนังได้
พ่อไหมเนาะ
แต่ช่วงนี้เขายังไม่ฟิตไงเพราะว่าเจ้าของ
น้ำปลา
เขามัวแต่
เลี้ยงธรรมชาติ
ขุนตัวเอง เจ้าของเขากำลังขุนตัวเอง ถ้าได้ออกกำลังกายอีกนิดหน่อยเนี่ย
แน่นอนธรรมชาติ
เพราะว่าอันนี้นั่น
เอาเลยแม่
เสียงดังๆหน่อยผู้บรรยายไม่ได้ยินเลยเนี่ยไม่มีไมค์ด้วย
75เนาะ
เนื้อหนังก็ได้
75ใช่ไหมเสียท็อป
75 คะแนน
75คะแนน
เห
จ่ายเบนมาได้นะครับ
มาะสำหรับคนไอ้สำหรับคนที่เอาไปคุมฝูงในพวก
เป็นจ่าฝูง
บามันพวกลูกผสมเยอะมันเหมาะมากเลยตัวนี้
เป็นจ่าฝูงเนาะ
มันจ่าฝูงได้เลย เพราะว่า
นี่ก็พร้อมย้ายบ้านนะครับ
ไข่เขาดำ บอกจึงเขากระชับเขาสวย
คะแนนความสวยอยู่ที่75 คะแนนครับ
หลังก็ตรง แข้งขาเขา
เข้ามา
เนื้อหนังเขาก็ได้ สั้น
ใจนี่ตัวเมียมันจะเข้ามา
หางเขายาวแล้วอีกกหางเขาสวยบั้นท้ายเขากว้างสวย
ได้ ตัวเมียมันไม่เข้าไป
ตัวนี้มันก็เหมาะในราคา
บอกไหมเสียนงเอาเก็บไว้ดิ
ไม่มีทุนเลย ให้มันออกกำลังแล้วออกกำลังกายให้มันฟิตกว่านี้หน่อย
โอเคครับ
คิดแบบวิ่งกลับมาหันทรายเหรอครับ
ไลค์ ไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะ
เสีย
นะครับเราติดตาม
คิดแบบวิ่งกลับมาหันทรายเลยเหรอ
เออวิ่งกลับหานทรายอ่ะ วันนั้นนาพาวิ่งกลับไปหานทราย เนื้อหนังมันได้ไง เนื้อหนังก็สวย
โคกงิ้วละหันทรายหลายกิโลอยู่จ้า
รถ รถเอาที่ไปเลย
ก็ปิจ้าสตุย
เอาไปจ้า
ทุบไปเนาะ
ทุบหน่อย
จำเตี้ยบ้านเนาะ
โอ้ ใส่เคยเองกันลอง สวยเลยสวย นิสัยดีเลยนิสัยดี
เชือก
แต่มันอืดอืดอืดนิดนึง
ชื่ออะไรท็อป
กล้วย
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยแดง
อ่ะกล้วย
เชียกล้วย
ไอ้กล้วย ไม่ใช่กล้วยหอมนะ
กล้วยครับ
ไม่ใช่
อ่ะกล้วยแดง
ชื่อ
กล้วยแดง
น้องกล้วยครับ
ไอ้กล้วย
กล้วยแดงเลย
ต้องแยกเมเนอะกูไปเสด็จหอ
ไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่
อาจีสเลยเกียอาคอบคอบ
เมื่อกี้มือซีรู้มันแล้วติดดอยเอาที่มานอน
เมียน นี่กาบดูเรื่องอาชีพอะ
สีโดงมันจ้ะ
ชีบ้านมาถึงกันลองเลยวุ่น
ตัวกัน
ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ตัวนี้ก็ขายนะครับตัวนั้นก็ขายครับ
ที่มารับชมคลิปนี้ครับ
คันตัวขาวนะครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ป๋าขายเท่าไหร่ครับตัวขาว